ในคลิปนี้มาเรียนกันเรื่องกำลังของดาวนะคะ เริ่มที่ดาวอาทิตย์ก่อนค่ะ ดาวอาทิตย์เกิดจากราชสีห์หก ตัวนะคะ หรือหกท่าน เรียกเป็นท่านดีกว่านะคะ เลขหนึ่งเนี่ยคือดาวอาทิตย์เล็ก มีความหมายที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับดาวอาทิตย์นะคะ ส่วนเลขหกเป็นดาวอาทิตย์ใหญ่เป็นความหมายในเชิงบวกของดาวอาทิตย์ เลขหนึ่งคือความหยิ่งยโสชอบข่มคนนะคะ ส่วนเลขหกเนี่ยคือความใจกว้างมีเมตตาปราณีซื่อสัตย์รักเกียรติยศชื่อเสียง เป็นใบบุญให้คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นมากมายนะคะ ต่อมานะคะ ดาวจันทร์เกิดจากนางฟ้าสิบเก้าองค์ค่ะ เป็นกำลังของดาวจันทร์นะคะ เลขสิบห้า สองคือเลขของจันทร์เล็กนะคะ มีความหมายข้อเสียของดาวจันทร์ก็คือเป็นคนใจน้อยนะคะ อ่อนแอเซนซิทีฟ ขี้หึง ขี้หวงนะคะ หวงคนรักของตนเองแล้วก็ขี้ระแวงคิดมาก ขี้น้อยใจ ส่วนเลขสิบห้าเป็นจันทร์ใหญ่หมายถึงความเป็นแม่นะคะ จิตใจเมตตาปราณีใจกว้าง รักลูกของคนอื่นด้วยไม่ได้รักแต่ลูกของตนเองนะคะ เป็นแม่พระ พ่อพระที่เป็นคนเป็นที่พึ่งเป็นใบบุญให้คนอื่นค่ะ ต่อมานะคะคือพระอังคารค่ะ พระอังคารเนี่ยเกิดจากกระบือแปดตนนะคะ มีกำลังเป็นเลขแปด เลขสามคือดาวอังคารเล็ก หมายถึงพวกนักเลงนะคะ พวกก้าวร้าวชอบหาเรื่องคนอื่น ชอบสร้างศัตรูชอบแข่งขันชอบเอาชนะ ส่วนเลขแปดคืออังคารใหญ่นะคะ หมายถึงวีรบุรุษวีรสตรีที่ทำการใหญ่ ไปช่วยชาติบ้านเมืองเป็นคนใจ กล้านะคะ กล้าหาญเข้มแข็ง กล้าบุกตะลุยเข้าไปสู้กับข้าศึก กล้าที่จะทำงานใหญ่ เอาตนเองเสียสละเพื่อช่วยชาติบ้านเมืองนะคะ เป็นฮีโร่นะคะ วีรบุรุษวีรสตรี ต่อมานะคะ ดาวพุธ ดาวพุธมีกำลังเป็นสิบเจ็ดนะคะ เกิดจากช้างสาร สิบเจ็ด เชือกค่ะ เลขสี่คือดาวพุธเล็กหมายถึงการคิดเล็กคิดน้อยนะคะ ชอบจับผิด เป็นคนที่อิจฉาริษยาหาข้อเสียข้อปมด้อยของคนอื่นมาพูดมาติ ขี้นินทานะคะ ส่วนสิบเจ็ดเป็นดาวพุธใหญ่หมายถึงคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเป็นเลิศ เป็นนักพูดนักคิดนักเขียนนะคะ เป็นปัญญา ชนชั้นสูง เป็นผู้ปราชญ์ที่สร้างสังคมให้เกิดสิ่งดีๆ ทำธุรกิจค้าขายเก่ง เจรจาเก่งค่ะ ต่อมาดาวพฤหัสบดีนะคะ เลขห้าคือดาวพฤหัสบดีเล็ก สิบเก้าคือดาวพฤหัสบดีใหญ่ พฤหัสบดีเกิดจากพระฤาษี สิบเก้าองค์นะคะ เลขห้าเนี่ยดาวพฤหัสบดีเล็กคือการชอบสั่งชอบสอนเข้าไปจู้จี้กับคนอื่นนะคะ เป็นลุงเป็นป้าข้างบ้านให้คนอื่นเขารำคาญ เป็นห่วงเป็นใยแต่จริงๆอ่ะอิจฉานะคะ ส่วนเลขสิบเก้าเนี่ยคือพระฤหัสบดีใหญ่ เป็นครูบาอาจารย์เป็นนักปราชญ์ที่สอนคนอื่น เป็นคนที่น่าเชื่อถือมีคนนับถือเยอะนะคะ เป็นใบบุญที่ให้คนอื่นได้พึ่งพิง เป็นเจ้านายที่มีลูกน้องนับถือ เป็นคนยิ่งใหญ่ที่มีคนติดตามคนนับถือมากมายทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะ ดาวศุกร์เลขหกค่ะ มีกำลังยี่สิบเอ็ด พระศุกร์เกิดจากโค ยี่สิบเอ็ด ตัวนะคะ กำลังเป็นยี่สิบเอ็ด เลขหกคือดาวศุกร์เล็กเนี่ย เป็นคนที่นิสัย ติดอยู่กับกามคุณนะคะขี้เกียจไม่ทำงานนะคะ วันๆคิดแต่เรื่องความรักนะคะส่วนยี่สิบเอ็ดเนี่ยคือสุขใหญ่เป็นคนที่ใจดีมีความรักให้กับเพื่อนมนุษย์ทุกคนทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่มีความเมตตาสูงนะคะมีคนรักมากมายทีเดียวต่อมาดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์มีกำลังเป็นสิบเกิดจากเสือสิบตัวนะคะเลขเจ็ดเนี่ยคือเสาเล็กหมายถึงคนที่อมทุกข์ขี้ใจน้อยคิดแต่เรื่องลบๆนะคะ แล้วก็ชอบพูดแต่คำไม่ดีให้คนอื่นรู้สึกเครียดฟังไปแล้วแทบจะไปฆ่าตัวตายเลยนะคะส่วนเลขสิบคือเสาใหญ่เป็นคนใจกว้างมีความอดทนกระดูกเบอร์ใหญ่นะคะสามารถทำการใหญ่ได้สำเร็จไต่เต้าขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของประเทศหรือของโลกได้เลยนะคะ ต่อมานะคะพระราหูค่ะพระราหูมีกำลังเป็นสิบสองเกิดจากผีขโมดนะคะสิบสองตนนะคะเลขแปดคือพระราหูเล็กหมายถึงคนที่มัวเมาในสุรายาเสพติดการพนันชีวิตลงลงดิ่งลงเหวไปเลยนะคะส่วนสิบสองเนี่ยคือพระราหูใหญ่คือคนที่หลงไหลในสิ่งที่เกิดประโยชน์เช่นศาสตร์พยากรณ์ต่างๆนะคะหรือไพ่ยิปซีศาสตร์จีนแล้วก็พวกวิชาการต่างๆที่เอามาใช้ประโยชน์ให้กับตนเองและสังคมได้เป็นคนที่ยิ่งใหญ่นะคะต่อมาพระเกศเลขเก้านะคะพระเกศเล็กกับพระพระเกศใหญ่เป็นเลขเก้าเหมือนกันพระเกศเกิดจากพญานาคเก้าตนมารวมกันนะคะพระเกศนี้ก็คือความดีความงามบุญที่ทำเอาไว้นะคะ จิตใจที่เมตตาค่ะ พระเกศเล็กกับพระเกศใหญ่มีความหมายเดียวกันค่ะ